เรื่องเล่าสุดปังพัสดุไทยดังไปไกลถึงญี่ปุ่น เมื่อกล่องพัสดุพูดได้ มารยาทไทยบนกล่องที่สร้างรอยยิ้มทั่วโลก วันหนึ่งเรื่องราวธรรมดาธรรมดาของกล่องพัสดุจากไทยกลับกลายเป็นไวรัลที่ไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่น เรื่องมันมีอยู่ว่า ในรายการทีวีญี่ปุ่นรายการหนึ่งได้หยิบเอากล่องพัสดุจากประเทศไทยขึ้นมาพูดถึงด้วยความสงสัยปนขบขันว่าทำไมกล่องนี้ถึงพิเศษขนาดนี้ กล่องพัสดุกล่องนี้เป็นกล่องขนาดใหญ่และที่ไม่ธรรมดาก็คือ ข้อความที่เขียนอยู่บนกล่องนั่นเอง มันไม่ใช่แค่คำว่า ระวังแตก แบบปกติทั่วไปหรอกนะ แต่มันคือข้อความแบบที่เห็นแล้วต้องยิ้มทั้งน้ำตา บนกล่องมีการเขียนข้อความแบบอ้อนวอนสุดใจ อ่านแล้วเหมือนเจ้าของกล่องกำลังพูดกับพนักงานส่งของด้วยหัวใจ ข้อความแรกที่เห็นคือระวังแตก ก็ยังปกติดีอยู่ใช่ไหม ข้อความที่สองมาแรงขึ้น ฉันไหว้ละระวังระวังมันบอบบาง โอ้โหแรงแต่สุภาพ ยังไม่พอ มีต่ออีกนะครับ ห้ามเตะ เดี๋ยวแช่งนะ ฮาแตกทั้งรายการ เมื่อพิธีกรชาวญี่ปุ่นได้อ่านข้อความเหล่านี้ทุกคนถึงกับหลุดหัวเราะไม่หยุด บางคนก็เอามือป้องปากด้วยความตกใจปนเอ็นดูแล้วบอกว่า นี่มันสุภาพแต่ก็จริงจังและจริงใจสุดๆ และนี่แหละ คือเสน่ห์ของความเป็นไทยที่ไปสะกิดใจผู้คนต่างแดน คนญี่ปุ่นถึงกับเอ่ยปากชมว่า แม้แต่กล่องพัสดุยังมีมารยาทเลย ความสุภาพความน่ารักและอารมณ์ขันที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวของคนไทยทำให้กล่องใบนี้กลายเป็นที่พูดถึงกันทั่วโลกออนไลน์ ใครจะคิดว่าแค่ข้อความเขียนมือบนกล่องจะกลายเป็นตัวแทนวัฒนธรรมได้ขนาดนี้นะ คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ฉันเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะพอเห็นข้อความบนกล่องแล้วรู้สึกเหมือนได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยมากขึ้นเลยค่ะ ทั้งตลกทั้งอบอุ่นในเวลาเดียวกันมารยาทดีแต่ก็พูดตรงๆ แถมยังขอร้องแบบน่ารักมากๆ ความคิดเห็นถัดมา ว้าวผมเป็นคนอังกฤษครับผมชอบวัฒนธรรมที่แสดงออกถึงความเคารพและความห่วงใยแบบนี้มากพัสดุที่เต็มไปด้วยความใส่ใจแบบนี้ มันน่ารักจนผมหยุดยิ้มไม่ได้เลย ความคิดเห็นถัดมา ฉันอยู่ในเกาหลีพอเห็นกล่องนี้ฉันหัวเราะออกมาดังมากเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคนไทยช่างคิดและมีอารมณ์ขันที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ น่ารักจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ผมจากแคนาดาขอชื่นชมเลยครับความตั้งใจของผู้ส่งคือสิ่งที่สวยงามมาก เห็นแล้วรู้สึกว่าคนไทยนี่น่ารักและอ่อนโยนจริงๆ ขนาดกล่องยังพูดจาสุภาพ ความคิดเห็นถัดมา จากอิตาลีค่ะ อ่านแล้วตกหลุมรักเลยบางทีโลกเราก็ต้องการแค่คำพูดน่ารักแบบนี้แหละทำให้วันธรรมดาธรรมดากลายเป็นวันดีได้เลยนะคะ ความคิดเห็นถัดมา ชาวไทยมีศิลปะในการใช้ภาษาจริงๆ ผมอยู่ที่อเมริกาพอเห็นแบบนี้แล้วผมอยากไปเที่ยวไทยขึ้นมาเลยครับ ดูเป็นประเทศที่อบอุ่นมากๆ ความคิดเห็นถัดมา ขอชื่นชมจากฝรั่งเศสค่ะความสุภาพที่แฝงด้วยความตลกและจริงใจ เป็นอะไรที่สัมผัสได้จากข้อความเพียงไม่กี่บรรทัดเลยนี่แหละเสน่ห์ของไทย ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยไปเมืองไทยมาแล้วครับพอเห็นข้อความแบบนี้ไม่แปลกใจเลย คนไทยมีน้ำใจมีความน่ารักที่เป็นธรรมชาติเห็นแล้วก็คิดถึงประเทศไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นถัดมา นี่แหละพลังของวัฒนธรรมที่ไม่ต้องพูดเยอะ พัสดุธรรมดากลายเป็นสิ่งที่สร้างรอยยิ้มให้ผู้คนมากมาย คนเขียนข้อความนี้ช่างมีหัวใจจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา จากเยอรมันค่ะอ่านแล้วใจละลายเลย คนไทยทำให้โลกนี้อบอุ่นขึ้นด้วยอารมณ์ขันและความสุภาพขอบคุณที่แชร์เรื่องนี้นะคะฉันยิ้มทั้งวันเลย ความคิดเห็นถัดมา ตอนที่ดูรายการทีวีในญี่ปุ่นแล้วเห็นกล่องพัสดุจากประเทศไทยฉันถึงกับหัวเราะออกมาเลยค่ะ ความน่ารักของการใช้ภาษามันมีเสน่ห์จริงๆฉันไว้ละระวังรังมันบอบบางเป็นข้อความที่ทั้งสุภาพและจริงใจมากๆรู้สึกได้เลยว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสิ่งของและคนอื่นขนาดไหนประเทศไทยน่ารักมากค่ะอยากไปเที่ยวเร็วๆนี้เลย ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการเขียนบนกล่องพัสดุจะสามารถถ่ายทอดวัฒนธรรมของประเทศหนึ่งได้ขนาดนี้ ความสุภาพแบบขันๆของคนไทยมันอบอุ่นหัวใจมากเลยครับ ผมชอบที่เขียนว่าห้ามเตะเดี๋ยวแช่งนะฮาแต่จริง มันทั้งแสดงความกังวลและใส่ใจในเวลาเดียวกันเห็นแบบนี้ผมรักเมืองไทยเข้าไปอีก ความคิดเห็นถัดมา ฉันนั่งดูคลิปนี้ใน YouTube แล้วหัวเราะจนต้องเอามือปิดปากเลยค่ะ ข้อความบนกล่องมันตลกแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงๆคนไทยช่างอ่อนโยนและมีมารยาท แม้ในเรื่องเล็กๆแบบนี้ก็ยังใส่ใจฉันรู้สึกอบอุ่นมากค่ะคนไทยน่ารักจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ผมว่ากล่องพัสดุกล่องนี้น่าจะได้รับรางวัลอะไรสักอย่างเลยนะครับมันกลายเป็นตัวแทนของ ซอฟต์พาวเวอร์ ของไทยได้เลยนะ ผมไม่เข้าใจภาษาไทยทั้งหมดแต่จากคำแปลแล้วผมหัวเราะแล้วก็รู้สึกประทับใจไปพร้อมๆกับความสุภาพในแบบของไทยมีเสน่ห์มากครับ ความคิดเห็นถัดมา การที่คนไทยใช้คำพูดสุภาพขนาดนี้กับกล่องพัสดุมันทำให้ฉันซาบซึ้งมากเลยค่ะ เพราะมันบอกให้รู้ว่าเขาให้ความสำคัญกับทุกๆรายละเอียด แม้แต่ในสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ วัฒนธรรมไทยคือความนุ่มนวลและอบอุ่นที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ผมอ่านคำแปลแล้วถึงกับต้องหยุดแล้วอ่านซ้ำอีกครั้งเพราะมันทั้งน่ารักตลกและจริงใจ ผมว่าโลกนี้ต้องการสิ่งแบบนี้มากกว่านี้นะครับความใส่ใจเล็กๆที่ทำให้คนที่เห็นยิ้มออกมาได้ ขอชื่นชมคนไทยจากใจเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่เคยเห็นข้อความที่ทั้งสุภาพและมีอารมณ์ขันแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ นี่มันเป็นเหมือนงานศิลปะที่อยู่บนกล่องพัสดุเลยนะคะ มันพูดแทนความเป็นไทยได้อย่างดีเยี่ยมฉันรู้สึกว่าคนไทยน่าจะใจดีและน่ารักมากแน่ๆอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมชอบมากที่คนไทยมีวิธีการสื่อสารที่เต็มไปด้วยความเคารพและความตลกในเวลาเดียวกัน คำว่าฉันไหว้ละบนกล่องทำให้ผมขำไม่หยุด และคิดว่าคนไทยนี่มีเอกลักษณ์สุดๆ ผมอยากให้วัฒนธรรมแบบนี้แพร่หลายไปทั่วโลกเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ตอนที่เห็นข้อความพวกนี้ฉันถึงกับยิ้มทั้งหน้าเลยค่ะ ความจริงใจของคนไทยมันทะลุกล่องออกมาเลยจริงๆ ฉันคิดว่าการเขียนแบบนี้ไม่ได้แค่บอกว่า ระวังของ แต่มันแสดงถึงนิสัยใจคอและวัฒนธรรมของผู้คนด้วยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเห็นคลิปนี้ในโซเชียลแล้วต้องบอกเลยว่ากล่องพัสดุกล่องนี้ควรจะถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมไทยเลยครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบไทยๆ มันทำให้ผมตกหลุมรักทันที อยากไปเมืองไทยและส่งพัสดุของตัวเองดูบ้างจังครับ